นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งนะครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kom Ratouy Jaranin นะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ผมสิพาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งเห็ดนะครับ สายรายงานว่ามันออกแล้วครับ แต่ว่ากะมาสวยๆครับพี่น้องเอ้ย ตามลุ้นๆไปเบิ่งๆพร้อมๆกันครับ ว่าสิหมานหรือสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ สิพอได้แกงอยู่บ่ ไปพร้อมกันครับ นี่ครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเริ่มออกแล้วนะครับ แต่บ่ทันหลายเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งซื่อเด้อ นี่เด้อ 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 นี่นะครับ มันออกแล้ว นี่พี่น้องออกแล้ว นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วหนึ่งดอกนะครับ นี่ มันจะออก แต่ว่าบ่ทันหลายเด้อครับ ดอกห่างๆครับ โดนๆจึงเห็นเทื่อหนึ่งครับ หากันต่อครับ นี่ให้ชมบรรยากาศครับผม ให้ชมบรรยากาศนะครับ เย้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่ นี่พี่น้อง นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันเฮาต่อออกครับ เริ่มออกแล้วนี่ เริ่มออกแล้วครับนี่ นี่ มันจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ นี่ แล้วก็แท้แด ช่วงนี้บ่ค่อยนั่นนะ ติดงานอีเวนต์ครับพี่น้อง ติดงานอีเวนต์นะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นขาลายๆ รสชาติจะขมนิดๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะขมนิดๆนะครับ นี่นะครับนี่ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง แสดงว่ามันเริ่มออกแล้วครับ แต่อาจจะยังบ่หลายครับ นี่ ถึงจะหลบซ่อนอยู่ก็ไม่สามารถจะรอดพ้นสายตาของ kom ratouy ไปได้นะครับ ฟังเสียงธรรมชาติพี่น้อง ฟังเสียงธรรมชาติ คุณพี่น้อง มาแบบบ่ได้นัดหมาย ต่างคนต่างมา มาคือหก มาคือแปนเอิดเติด แต่บัดนี้มันสิเหลือหยังให้ข่อยอยู่บ่บาดเนี่ย นี่ ผู้เพิ่นมาก่อนครับพี่น้อง โอ้ แสดงว่ามันออกแล้ว มีความหวัง มีความหวังนะครับเนาะ
สวยแฮงเลยเขาเก่ง
นี่ ผู้นี้ได้ฮอดผักใส่พี่น้อง อันนี้บ้านผมเอิ้นผักใส่ อย่างนี้มันคือผักติ้วนะ เอาไปใส่แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย พุ่น ได้ฮอดหน่อไม้ พุ่นนี่ โอ้ หมานขนาด
นี่ หมาน
นี่พี่น้องนี่ <laughs> นี่ซ้ำนี่ได้พอแกงเหมือนหน่อไม้แล้วล่ะนี่ จวดจาดขนาด ป๊าด ดอกกำลังงามเนาะนางเนาะ ครับผม หมู่เฟสครับพี่น้อง มาพ้อกันในป่า พ้อฮอดแฟนคลับครับผม ว่าแม่นเทศกาลเห็ดพุ่นพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนครับพี่น้อง นี่ผู้นี้ก็ได้ โอ้ สำหรับการเปิดฤดูกาลพี่น้อง บ่ขี้ไล่จักคนครับพี่น้อง อ่ะ โอเคน้องละ ป๊าด เจ้าสัมปทานไปผู้เดียวบ่ บ่องนี่ คือกระดอกกระเดือแท้ผู้เดียวนี่แหม มากวนพี่น้องแล้วก็สิหาหม่องไปแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ ถึงเวลาเจ้าของแล้ว เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่ง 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 พุ้น มาแบบบ่ได้นัดหมายครับ
ปลาเข้าละตายเด้
นี่ พี่น้องเอ้ย เคลียร์แต่เห็ดว่าซั่น ต้องขอเวลาเข้าน้ำก่อนว่าซั่นมา
นี่หยัง
เบิ่งพุ้นพี่น้อง เพิ่นเอามาโชว์ผลงานกัน เอามาเบิ่ง มาเบิ่งของผู้ใดเนี่ย เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
หลายกว่านี้อีก เขาเจ้าเคลียร์อยู่
โอ้ แต่ละคน
คนนี้เมื่อยก่อนหมู่ นี่ เดี๋ยวมันก็ได้งาม
บ่ย่อยอีกไหม นี่ครับ สงสัยคนสิย่างมาบ่ฮอดครับหม่องนี้ครับ นี่ ตั้งกอดอนะครับ <laughs> ตั้งกอดอโดดเดี่ยวอยู่ดอกเดียวนะครับเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดี นี่พี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามื้อนี้สิมีอยู่ประมาณสามสี่สายพันธุ์ครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ กำลังเริ่มออกนะครับ ประมาณนี้น่าจะเป็นดอกรุ่นแรกๆนะครับ มาเบิ่ง พุ่น พุ่น เปิดผู้นี่ สะอ่อน สะอ่อน มึง เดี๋ยวไปเบิ่งคนต่อไปครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เฮาสิมาเบิ่งผู้เพิ่นมาก่อนกันครับพี่น้อง นี่ นี่ พี่ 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 มา ก่อนสิสีกไปทางอื่น ผมขออนุญาตมาส่องกะตาเพิ่นเบิ่งกัน อย่าฟ้าวไป ให้ข้อยส่องก่อน
ได้หน่อยหนึ่งก็สิมาเบิ่ง
โอ้ย อย่าว่าหน่อย พุ่นมาก่อนครับพี่น้อง พ่อแกงแล้วผู้นี้ ใส่ผู้นี้เด้อ <laughs> ปาด พี่น้องพี่ สมหน้าตา
เซียนเห็ดเด้
เซียนเห็ดเลยว่าซั่นว่า เบิ่ง ผู้บ่เซียนเห็ดสิดีไปทางอื่นก่อนครับพี่น้อง ทางนี้เพิ่นเอาเบิดแล้วครับ ปาด พี่น้อง แม่นเขาเจ้าสิมาเปิดสวนอีหยังอยู่นี่ คือว่าแปนคักแท้พี่น้อง เจ้าเคลียร์ไป ข่อยเคลียร์มา พี่น้องเอ้ย
ดูหน่อย
ว้าว คนนี้สิไม่ธรรมดาเลย ดูสิ
ไหน มาดูดิ ดูดิ
เจ้าเบิ่งขอดอกสองดอก ข้าตายแต่ถ่ายรูป นี่ พุ่น ผู้นี้ ผู้นี้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งกันนี่พี่น้อง สีสวยมากเลย ว้าว อ้าว ดูวิว วิว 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 นี่ โอ้ย นี่บรรยากาศแบบนี้นะครับเด้อ นี่พี่น้อง แหม หน้าตามันเป็นแบบนี้ มันฮ้องกระตุปุติปิขึ้นมานะครับ นี่ เอาบรรยากาศคือเก่าครับพี่น้อง นี่ มาผู้เดียวโดดๆ คือเก่า นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งนะครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นะฮะ เนี่ย แล้วก็นี่ดอกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง พี่เด้อ พี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง มันเป็นสายพันธุ์ที่น่าสะออนมากครับ นี่พี่น้อง ย่างมา 3 ชั่วโมงกว่าครับพี่น้อง นี่ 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 อันนี้มันจะอยู่ในใบตองนะ มันจะลี้อยู่นะครับ นี่ คนตานะครับ เฉพาะคนวัยรุ่นเท่านั้นที่มองเห็นนี่ เออ <laughs> โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ ครับ โอ้ย กระหลอด สำหรับท่านที่วางแผนกำลังจะมานะครับ บ่ต้องมาเด้อครับเด้อ <laughs> เมื่อย เมื่อย นี่พี่น้อง ใกล้จะไป ก่อนจะไปใกล้จะกลับนะครับ นี่นะครับ บานแพเวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาเจออะไรเอ่ย อยู่ในป่าแห่งนี้นะครับ นี่ผมจะพามาชมนะครับ ผมจะพยายามไม่ใกล้รังของมันจนเกินไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แม่มันทิ้งรังครับ มันคือ สุดยอดการอำพรางครับเพื่อนๆ นี่ คิดว่าน่าจะปลอดภัยนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ เห็นนก ลูกนกครับ ฮังนก แม่มันบินออกไปแล้วครับ ได้หมดครับ นี่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวแม่มันสิถิ่มฮังครับ นี่ครับ เป็นเทื่อแรกนะครับ ที่เคยเห็นฮังแมงมุมนะครับ ชนิดใหญ่นะครับ หรือว่าเขาเอิ้นบึ้งนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เสียดายผม มันเข้าไปแล้วนะครับ มันเข้าฮูไปแล้วครับ เดี๋ยวสิ เก็บภาพบ่ทันครับ สิรอเก็บภาพนิ่ง สิยอมออกมาครับ และนี่คือพัฒนาการของแมงมุมนะครับ แมงมุมยักษ์ที่มันย้ายขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะครับ จะเห็นการสร้างเส้นใยที่อยู่ทางเข้านะครับ จึงคิดว่าน่าจะเป็นแมงมุมนะครับ น่าเสียดายมากครับ มันผลุบลงไปแล้วครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพนิ่งให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นเผิ้งโกนครับพี่น้อง แต่ว่านิสัยมันอยากดุหลายครับตัวนี้ อยากโมโหง่ายนะครับเนาะ เบิ่งส่ำนี้ละนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าเบ้าตาผมครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากป่าแล้วครับ สิเมือแล้ว นี่ก็สรุปยอดนะครับ โอ้ เป็นตาสะออนพี่น้อง ดอกกำลังแค่นี้นะครับ มันบ่ทันได้เต็มที่นะครับเนาะ อาจคิดว่าฝนเร่งจักหน่อยอาจสิฮือฮากว่านี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าสิเอาหยังมาให้เบิ่งอีกนะครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้งานอีเวนต์ยุ่งหลายครับ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับ นี่พี่น้องหาส่องตาเขาเจ้า ส่องตาเขาเจ้านี่ เขาเจ้าตั้งใจหาครับ ผมข้าตายแต่ถ่ายรูปเลย <laughs> ซ้ำนี่ละ มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง พุ่น พุ่น เปิด ผู้นี่ สะออน สะออน ต่อไปครับพี่น้อง ว้าว คนนี้สิไม่ธรรมดาเลย ดูสิ เดี๋ยวเบิ่งเขาดอกสองดอก ข้าจะถ่ายรูป นี่ พุ่น ผู้นี่ ธรรมดา บ่ธรรมดา นี่พี่น้องนี่ นี่ซ้ำนี่นี่พวกแกงเหมือนหน่อไม้แล้วล่ะนี่ จวดจ้าดขนาด ดอกกำลังงามเลยเนาะ หมู่เฟสครับพี่น้อง มาพ้อกันในป่า พ้อกันแฟนคลับครับผม